Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube แอมฟอร์ดปทุมอยู่ตอนนี้นะคะ อยากจะบอกลูกค้าทุกท่านว่าให้เข้าไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ ว่าหลังจากนี้แอมจะเอารถรีวิวสวยๆ มาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ อย่างเช่นวันนี้นะคะเป็นรถยนต์ของ Ford รุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ มาในชุดแต่งที่เรียกว่าสไตล์ Raptor แล้วก็ใส่ Wide Body ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกถึง สอง แบบนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้และก็ยังมีหลายสีให้ลูกค้าได้เลือกใช้กันด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าจองผ่านช่องทางของออนไลน์นะคะ เรียกได้ว่าปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่ทำเรื่องโอนจองมาแล้วก็สั่งซื้อ กับเราทางออนไลน์นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่ง Wide Body ที่เป็นสไตล์ของ Raptor คันนี้นะคะ ที่มีมิติรถที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ ความหล่อที่ขยายใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ตัวถังรถถูกขยายออกมาถึง สาม นิ้วนะคะ รวมถึงซุ้มล้อด้วยนะคะ ที่รับเข้ากับตัวชุด แม็กยางเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งชิ้นแรกนะคะ ที่เราทำการแต่งเสริมหล่อให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เลยนะคะ สกู๊ปทรงสูงทรงเต็มบานนะคะ เป็นทรง ที่เรียกว่าเราทำเป็นสีทูโทนให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เสริมหล่อด้วยตัวแรดคันนี้นั่นเองนะคะทำเป็นสีดำเงาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะ สำหรับตัวชายกันชนด้านหน้านะคะ เราทำเป็นชุด Wide Body Raptor นะคะ ใส่กระจังหน้าให้ลูกค้านะคะ ใส่ไฟ แอล อี ดี สี
Yeah, that's what I said.
ขาวให้ลูกค้าด้วยนะคะ เลือกได้ว่าจะเอาสีขาวหรือว่าจะเอาสีส้มนะคะ กระจังหน้าเปลี่ยนสีได้นะคะ ลูกค้าเลือกสีตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ชุดชายกันชนด้านหน้าที่เป็นของ Raptor นะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ยกเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชายกันชนนะคะ หรือจะเป็นตัวแท้งด้านใต้กันหินกันดินทรายนะคะ เข้าไปในตัวภายใต้รถ อันนี้เราทำการเปลี่ยนแล้วก็ต่อเติมให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชุดไฟตัดหมอกยังคงไว้ตำแหน่งเดิมให้ลูกค้านะคะ ไม่ได้ถอดออกแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะสำหรับชุดแต่งในสไตล์ต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าจะเอาสไตล์ของ Raptor หรือว่าจะเอาสไตล์ของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ หรืออยากได้สไตล์การแต่งแบบไหน capture หน้าจอแล้วก็ส่งมาให้แอมทางลิงก์ไลน์ใต้คลิปได้เลยค่ะอ่ะ ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ ว่าแอมจะ adapt ชุด แม็กยางลายไหนให้ลูกค้าท่านนี้นะคะ มาค่ะนะคะในโซนของด้านข้างนะคะที่เราทำการ แต่งเติมในส่วนของแม็กยางนะคะอันนี้บอกลูกค้าก่อนนะคะว่ายางที่เราใส่ให้ อันนี้ลูกค้าเลือกยางเองเลือกลายแม็กเองนะคะซึ่งเรามีให้ลูกค้าเลือกมากกว่าสิบลายขึ้นไปนะคะรวมถึงซีรีส์ยางอันนี้นะคะเป็นซีรีส์ยางขนาด สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ Offset ลบสี่สิบสี่ นั่นเองนะคะเพื่อให้รัศมีวงเลี้ยวไม่โดนตัว wide body ของ Raptor นั่นเองนะคะยกให้สองนิ้วด้วยนะคะแม็กยางนะคะลูกค้าสามารถเลือกเองได้นะคะจะเอาขนาดยางเท่าไหร่นะคะหรือส่งลายแม็กลายยางมาให้เราติดตั้งให้ได้เลยนะคะสำหรับ ชุดแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว เบ้ากันรอยมือเปิดนะคะหรือราวหลังคาหรือจะเป็นกันสาดแม้กระทั่งฟิล์มนะคะอันนี้เราก็ทำการติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชุดแต่งทั้งหมดแม็กยางนะคะก็จะบอกลูกค้าเหมือนเดิมว่า เลือกลายมาเลยค่ะอยากได้ลายไหนนะคะเดี๋ยวเราจัดให้เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในโซนของ บ้างนะคะว่าเราแต่งหล่ออะไรให้กับลูกค้าท่านนี้นะคะ หลังจากที่เราพาลูกค้านะคะชมจากด้านหน้าด้านข้างนะคะแล้วเรากำลังจะพามาชมในส่วนของท้ายกระบะบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นชุด wide body นะคะที่ครอบมาถึงตัวท้ายกระบะเลยนะคะแล้วก็รวมถึงตัวฝาท้ายที่ใส่ เอฟ โอ อาร์ ดี เป็นภาษาอังกฤษสีดำตัดสี ดำด้านตัดดำเงานะคะอันนี้เราทำการใส่ให้ลูกค้าด้วยนะคะเพื่อให้รถดู บึกบึนขึ้นนะคะในโซนของท้ายกระบะเนาะรวมถึงนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับรถออฟโรดขนาดนี้นะคะแต่งบอดี้ขนาดนี้จะขาดไม่ได้ก็คือตัวกันชนท้ายเหล็กนั่นเองนะคะสำหรับกันชนท้ายเหล็กอันนี้เป็นเหล็กตันนะคะใช้งานได้จริงรับน้ำหนักได้จริงด้วยใส่ห่วงโอเมก้าให้ยังคงตำแหน่งเซ็นเซอร์ทั้งสี่จุดไว้ให้ในตำแหน่งเดิมนะคะเรียกได้ว่าออปชันที่เราเสริมออกมาจาก ชุดแต่งต่างๆนะคะสำหรับ ออปชันที่อยู่ในตัวรถก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิมด้วยนะคะ ห่วงโอเมก้าใส่ให้ด้วยนะคะพร้อมกับตัว ไฟ ท้ายนะคะที่ทำการเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะคะเป็น ไฟ แอล อี ดี นะคะเหยียบเบรกไฟ แอล อี ดี จะติดด้วยนะคะตรงในส่วนของ กันชนท้ายเนาะแล้วก็ในส่วนของ ไฟท้ายนะคะอันนี้ custom ให้ใหม่ยกเซตนะคะเรียกได้ว่าเราใส่เป็น ไฟตัว J นะคะมีไฟเลี้ยวมีไฟถอยอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะเรียกได้ว่าถ้าลูกค้ามองมาจากด้านหลังของรถกระบะนะคะจะหล่อแล้วก็ดุดันมากๆเช่นกันนะคะอยากให้ลูกค้าได้เข้ามาเยี่ยมชมกันใกล้ๆนะคะสำหรับชุดแต่งทั้งหมดที่ลูกค้าอยากได้อยากได้สไตล์ไหนอยากได้ชุดแต่งแบบไหนนะคะทักเข้ามาในลิงก์ไลน์ด้านใต้ของช่อง YouTube แอมได้เลยเนาะโอเคนะคะสำหรับชุดแต่งทั้งหมดแอมก็อยากจะบอกลูกค้าว่าอยากได้แบบไหนทักเข้ามาคุยกันนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหน้าอีกสักนิดนึงค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างนะคะสำหรับรอบๆรถคันที่เราทำการแต่งส่งมอบให้ลูกค้านะคะอยากจะบอกลูกค้าเหมือนเช่นเคยนะคะเข้าไปกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งภายในช่องเอาไว้นะคะสำหรับหลังจากนี้เนาะแอมจะเอาคลิปรีวิวรถสวยๆมาให้ลูกค้าได้เลือกชมกันภายในช่องอย่างแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะที่ลูกค้าจองผ่านช่องทางของออนไลน์มานะคะอยากจะบอกลูกค้าว่าเราแต่งตามที่ลูกค้าต้องการทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นอ c เซสซอรี่หรือว่าจะเป็น พวกชุดแต่งทั้งหมดนะคะรวมถึงแม็กยางด้วยแล้วก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะที่เราทำการต่อเติมให้ลูกค้านะคะเรียกได้ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหนมีสเปคในใจแบบไหนนะคะเราแต่งตามใจลูกค้าทุกขั้นตอนเลยนะคะแล้วก็มี จองผ่านช่องทางของออนไลน์มาไม่ต้องกลัวนะคะว่างานจะไม่เรียบร้อยนะคะทุกๆการตกแต่งเนาะเราทำการส่งคลิปให้ลูกค้าดูเป็นระยะระยะนะคะสำหรับการตกแต่งทั้งหมดนะคะลูกค้าหมดกังวลได้เลยนะคะเรื่องอจองผ่านช่องทางของออนไลน์สั่งซื้อทางออนไลน์นะคะทางเรายินดีที่จะ นำเสนอแล้วก็รายงานการแต่งรถสวยๆให้ลูกค้าดูอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะโอเค สำหรับวันนี้นะคะแอมขออนุญาตนะคะลาไปก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าแอมจะเอารถสวยๆรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะคะกดติดตามช่องทาง YouTube แอมฟอร์ดปทุมเอาไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ